และวันนี้ค่ะเป็นวันอะไร
วันแห่งความรัก
อ่าถูกต้องวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ค่ะ ใครที่ยังไม่มีคู่หรือว่าคุณยังไม่ได้ดอกไม้จากคุณแฟนนะคะ ทุกคนค่ะก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามีอีกหนึ่งสิ่งที่ดีงามไม่แพ้กันค่ะ โดยเฉพาะคนรักคู่เฟื่อนคู่บุญอย่างน้องนุ๊กธนดลและก็น้องป๊ายปายโอริโอค่ะทุกคนค่ะนะต้องบอกว่าเมื่อวานเนี้ยเขามีการปล่อยแม่เรียกว่าเป็นคลิปวิดีโอค่ะ การถ่ายทำปฏิทินคู่ของทั้งคู่มาให้พวกเราได้เห็นกันนี่เลย
ครับ
บอกเลยว่า โอ้โห หล่อเท่กันแบบสุดๆไปเลยค่ะทุกคน นี่แม่เป็นไง เอ
ดีงามมาก
อ เนาะเขาดูแบบคลาสสิก ดูเป็นคนโก้คนเท่กันไปนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ล่าสุดวันนี้ค่ะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีค่ะ ก็ได้มีการถือฤกษ์งามยามดีนะคะ เรียกว่าเปิดจำหน่ายนะแม่นะสำหรับปฏิทินคู่
ครับ
Calendar สองพันยี่สิบห้า แล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็มีจำหน่ายทั้งทางเอ่อเจิดช็อปสไตล์ ดอท คอม ค่ะ แล้วก็มีทาง TikTok เจิดช็อปสไตล์ด้วยเช่นเดียวกัน งานนี้หูพี่ เอฟ ซี ก็คือลุ้นกันแบบสุดๆ กดกันแบบกระหน่ำ summer sale มากค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าหน้าตาของปฏิทินเนี่ยบอกเลยว่าของมันต้องมี
ครับ
คุณต้องได้จริงๆ คือแบบมันแสนเก๋มากค่ะทุกคนนี่เลยเป็นยังไง ดูดีมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ <laughs> แม่ดูเออนะคะซึ่งจะต้องบอกว่าปฏิทินเนี่ยมีทั้งหมดสองแบบค่ะทุกคนค่ะ แบบแรกนะจ๊ะเป็นปฏิทินคู่นุกปายแบบตั้งโต๊ะค่ะทุกคน อันนี้ก็คือราคา สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะจ๊ะทุกคนจ๋า ซึ่งสิ่งที่แฟนๆจะได้ไปเนี่ยจะมีปฏิทินหนึ่งเล่มแน่ๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีภาพโปสการ์ดหนึ่งใบ และบัตรการ์ดหนึ่งใบครับผม นี่ไงเห็นไหมจ๊ะ แต่อันนี้คุณต้องรีบหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามีแค่ ห้าพัน เท่านั้น แล้วตอนนี้คือไปเยอะแล้วนะ เหลือแบบพันนิดๆเองอะโอ้ คุณเดี๋ยวไม่ได้แล้วก็ต้องมาแบบงอแงเหมือนดิฉันคราวที่แล้วนะ คือกดไม่ทัน <laughs> นะสำหรับปฏิทินเดี่ยวของน้องๆ แต่ตอนนี้คู่มาแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนไปกดกันนะจ๊ะ ส่วนแบบที่สองค่ะ เป็นปฏิทินคู่แบบแขวนทุกคน อันนี้ก็คือราคาน่ารักกุ้งกิ้งนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่ความพิเศษของเขาคือเขามีด้วยกันถึงสามแบบค่ะทุกคนค่ะอ่ะไหนขอดูแบบแรกหน่อยเออวิแบบนี้ดูเป็นแบบ feel แบบว่าเพลงหนังฮ่องกงไหม ดูไหมเนาะ
ได้เลย
เอ อเป็นแบบว่าเสื้อยีนยีนกันไปนะคะ ชุดยีนอุ้ยอันนี้คือดูเท่มากเลยนะจ๊ะอ่ะแบบที่สองค่ะทุกคนค่ะ เป็นแบบนี้เลยหูอันนี้มาในแบบความเท่เป็นชุดแจ็คเก็ตสีดำ
ครับ
เออนอนอยู่ตรงไหนเอ่ยถ่ายกันอยู่บนบนเตียง คนหนึ่งอยู่บนเตียงคนหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่แต่เขาก็มีความเท่นะคะทุกคนค่ะส่วนแบบที่สามค่ะเป็นภาพของน้องนุกน้องปายนี่ค่ะนั่งแบบชิลๆอันนี้สลับกันเมื่อกี้น้องน้องนุกใช่ไหมน้องนุกอยู่ข้างล่างน้องนุกนั่งอยู่ข้างล่างน้องปายอยู่ข้างบนอันนี้เขาสลับกันค่ะเสื้อแดงเสื้อส้มเออใครกดได้แบบไหนมารายงานตัวกันหน่อยเออเนี่ยแม่ดูคอมเมนต์พี่ๆ เอฟ ซี สิ
เขาก็มีว่าส่งรูปอีโมจิเป็นรูปหัวใจสีเหลืองแล้วก็สีเขียว
อ่า ได้โอได้แบบไหนกันบ้างคะทุกคนคะนะเพราะว่าพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยเขาก็อยากได้ทุกๆแบบแหละทุกคนเพราะว่าเอ้ยมันสวยจริงๆนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ราคาก็คือดีงามแล้วนะนาวคือตอนนี้
ครับ
ในส่วนของแบบแขวนนะทุกคนค่ะหมดแล้วนะ
ครับ
นะคะทุกคนแต่ก็ยังมีในส่วนของแบบหลุดมาเล็กๆน้อยๆถ้าคุณโชคดีถ้าคุณไวถ้าคุณตาดีคุณก็ได้มาครอบครองแน่นอนนะคะบอกเลยว่าวิธีการเนี่ยไม่ยากเลยทุกคนเข้าไปปุ๊บใช่ไหมกดสินค้ากดเสร็จปุ๊บคุณก็กรอกเลยค่ะชื่อกรอกที่อยู่เอออะไรใดๆแล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินเสร็จปุ๊บคุณก็แค่รอของมาส่งเท่านั้นเองนะไม่นานนะยี่สิบวัน <laughs> อ๋อซื้อแบบตั้งโต๊ะใช่ไหมคะโอ้ น่ารักนะแบบตั้งโต๊ะอะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะซื้อมาแล้วยังไงเราก็จะเอามาตั้งด้วยใช่ไหมแม่
ตั้งตรงนี้เลย
เออเลิศเลิศแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะงงกดหาแบบหาไม่เจอ <laughs> ไหนแม่ลองบรรยายสิเออเป็นยังไงบ้าง
นี่เลยคือแต่ละ แต่ละภาพที่เขาถ่ายมาคือแบบว่าโหดีต่อใจมากคุณผู้ชมแล้วก็แต่ละคนก็คือแบบว่าจัดเต็มเพื่อแฟนคลับนะ
อืมอืม
แล้วก็มีการแบบว่า
ใช่
หล่อเท่นะ แต่ละลุคคือดีจริงๆคุณผู้ชม ยังไงก็ใครที่จับจองนะแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแต่เชื่อว่าแฟนๆก็บางคนอาจจะแบบว่าเอาทุกทั้งตั้งโต๊ะก็ได้ไหมเหมาไปเล่ยได้ไหม
หนอ ใช ยังเหลือแบบตั้งโต๊ะนี่ค่ะทุกคนค่ะแบบตั้งโต๊ะของเราตึดึง นะรีบไปกดกันนะจ๊ะทุกคนจ๋าเหลืออีกแบบพันนิดๆแล้วนะพันนิดๆเท่านั้นนะคะทุกคนรีบไปจับจองนี่เชื่อว่าวันนี้แหละ เนาะพี่แต้วเนาะนี่พี่ว่าหมดแน่ๆ โอ้
อ่า
ให้สักชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราสั่งแบบไหนไปแม่อ่ะให้แม่ทายตึดึง
เราน่าจะได้แบบว่าแบบ ตั้งโต๊ะหรือเปล่า
ทำไมเราเก่งอ่ะเรารู้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่าเราจะมาตั้งโต๊ะตรงนี้ไง
เออนะคะ
จะได้แบบว่าเห็นทุกเดือน
เห็นทุกเดือนเห็นหน้ากันทุกวันนี่กำลังพยายามกดเข้ามาในไอ้นี่อยู่แม่
แฟนๆ
<laughs> กดเข้ามาในเว็บแฟนๆว่าไงบ้างจ๊ะ
แฟนๆก็บอกว่านี่เลยแบบตั้งโต๊ะนะ แบบตั้งโต๊ะเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีการส่งรูปหัวหัวใจสีเขียวกับสีเหลืองมาด้วยนะ
เออ
นี่แสดงว่าจองกันได้แล้ว
น่ารัก
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทุกคนที่จองได้นะ
หนอใครอุ๊ยทำไมอ่ะกลายเป็นแบบเขาบอกว่าอีเมลฉันไม่ถูกต้องไม่จริงวันนี้ก็คือตีกับระบบอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน นะทุกคนวันนี้คือบอกเลยว่าดิฉันตีมีการตีกับระบบเกิดขึ้นค่ะ ก็เหมือนแบบวิกดไปแล้วแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันจ่ายตังค์ไม่ได้อันนี้ก็คือรีบไงอยากได้จริง
อ่า
ๆนะคะ ทุกคนค่ะ และสิ่งที่เราได้มานั่นก็คือ แตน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 รอจัดส่งจ้า นี่เลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับปฏิทินเป็นแบบตั้งโต๊ะนี่เลย
อ่า
เอ อ ได้มาแล้วนะคะทุกคนค่ะ กดจองและเรียบร้อย คราวนี้ก็เหลือแค่ เหลือแค่เขาจัดส่งมาเท่านั้นค่ะ ตอนนี้คือสร้างการสั่งซื้อแล้วเรียบร้อยนะคะชำระเงินเรียบร้อย ยืนยันกันเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็คือรอการจัดส่งเท่านั้น พอได้ของมาปุ๊บ แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันแบบตรงนี้แหละทุกคนเนาะให้ทุกทุกคนได้อิจฉากัน เออ ใครที่ไม่ได้นะ คุณต้องรีบแล้วนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวช้าแล้วหมดนะ อดอีก เออ อดแล้วทำไง ใช่นานๆทีจะมา เนาะ โอ้มาแบบคู่แบบนี้นะคะ จริง ๆ มันก็มีความชื่นใจแหละที่แบบ อุ๊ย วันวาเลนไทน์อย่างน้อยๆเขาก็มีการแบบเปิดพรีสินค้าของเขาเป็นแบบเป็นคู่ด้วยอะแม่ปฏิทินคู่
ครับ
แล้วก็ข้างในจะมีอะไรใด ๆ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า แล้วก็ณวันนี้ค่ะ น้องปายของเราก็มีหนึ่งงานใหญ่หนึ่งงานพิเศษของเขาเหมือนกันนะคะสำหรับงาน B f a n First Fan Meeting ค่ะ ที่น้องปายปายกับเหล่านักแสดงเนี่ยจะมามอบความสุขให้กับพี่ๆ เอฟ ซี เออนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีบัตรไปร่วมงานก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เพราะว่าเขามี Stream Live นะคะ ให้แฟนๆ ได้ดูกันในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท คุณก็สามารถไปดูรายละเอียดได้กับทางซีรีส์เนาะใน Facebook ของเขานะคะ เออแล้วเมื่อวานนี้เห็นน้องก็คือเหมือนแบบไปซ้อม แล้วพี่พี เอฟ ซี คือยังคงไปอยู่น่ารักมากๆ แล้วน้องก็ซ้อมอยู่บนเวที แล้วก็เห็นพี่พี เอฟ ซี เขาก็รีบวิ่งมาเลยอะ ไปน่ารักมาก ได้เห็นคลิปแล้วคือแบบโหน้องคือมีความใส่ใจกับพี่พี่ เอฟ ซี จริง ๆ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วน้องน่ารักขนาดนี้ทุกคน ตามไป support น้องๆกันทุกๆช่องทางเลยนะจ๊ะ
ครับ
รวมไปถึงปฏิทินค่ะทุกคน
Okay.
ของมันต้องมีนะ ถ้าไม่มีคุณจะคุยกับเขาไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
โอเค
นี่เลย ใช
ใช่่
นี่มีคนบอกว่าสั่งสามอันนะเขายังถามว่าแอดสั่งยัง
ว้าว สั่งสามอันเลยเหรอคะ สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ รอการจัดส่งมาให้ถึงมือเสร็จปุ๊บก็คือ เดี๋ยวจะมาตั้งโชว์ตรงนี้เลยตลอดปีตลอดไป เพราะว่าเชื่อว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเขาต้องมีแบบภาพเยอะแยะมากมาย เท่ๆหล่อๆโกโก้อะไรกันไป แต่แอบดูเดี๋ยวจะแอบดูว่าจะมีแบบว่าความน่ารักสดใสอะไรใด ๆ บ้างไหมในนั้นนะคะยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันที่สำคัญหนูจะมีสองโปสการ์ดด้วย
โอ
เดี๋ยวจะมาโชว์เหมือนกันค่ะทุกคนว่าได้แบบไหนเนาะนะคะ
้ ครับ
ฝากไว้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะหมดแล้วนะแม่